โอเคครับผม สวัสดี น้องๆทุกคนนะครับผมยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่ช่อง I Am Love นะครับผมวันนี้ พี่มีเรื่องจะต้องมาแจ้งกับน้องๆทุกคนนะครับผม สำหรับน้องๆคนไหนที่รอเล่น Free Fire หรือว่ารอดู จี ที เอ หรือว่ารอดูสตรีมพี่นะครับผม พี่อาจจะไม่ได้สตรีมไปอีกประมาณไม่รู้นะครับ อาจจะพักใหญ่ๆเลยแหละ ยังไงก็ พี่จะเล่าสาเหตุให้ฟังก่อนแล้วกันเนาะเดี๋ยวแบบเฮ้ยอยู่ๆพี่หายไปพี่ไปไหนอะไรเงี้ยเนาะ พอดีว่าแม่พี่เขามีอาการตาซ้ายมองไม่ชัดแบบไม่ชัดแบบมัวแบบ แค่พี่ชูชูนิ้วแกก็มองไม่รู้แล้วว่าพี่ชูกี่นิ้วอะครับ ซึ่งแล้วคราวเนี้ยเอ่อพี่ชายพี่ พาไปหาหมอไปที่เรียบร้อยแล้วนะครับผมอืม แต่ว่าพี่ชายพี่เนื่องด้วยภาระเขาค่อนข้างเยอะเขาต้องทำงาน ค่อนข้างเยอะนะครับพี่ก็เลยจะต้อง ไปเป็นคนแบบคอยดูแลแม่นะครับไปคอยเช็ดตาให้ไปฝึกเช็ดตาอะไรเงี้ย แล้วก็จะไปอยู่นู่นไปอยู่ที่โรงพยาบาลสัก นานนะครับน่าจะน่าจะนานอยู่ประมาณสองถ้าแบบอย่างอย่างเร็วก็สองสามวันนะครับ แต่ถ้าอย่างช้าสุด อย่างช้าสุดก็ ไม่น่าจะเกินอาทิตย์หนึ่งเนาะ เดี๋ยวค่อยว่ากันอีกทีนะครับผมสำหรับคนที่รอดูอยู่ยังไงพี่ขออภัยตรงนี้เลยนะครับผมเนาะ เดี๋ยวกลับมาถึงเมื่อไหร่เดี๋ยวสัญญาว่าจะกลับมาสตรีม ให้น้องๆทุกคนได้แบบดูแบบเต็มอิ่มแน่นอนนะครับผมเดี๋ยว ยังไงก็ เดี๋ยวไว้เจอกันใหม่ ในวัน ที่พี่กลับมาแล้วนะครับผมทุกคน บายครับ